สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับ UPToME Channel นะครับผม ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะ สำหรับการเดิน quest ของ Eden เนาะ ก็วันนี้เราจะ ไปลุยกันที่ Glast Heim นะ เรียกถูกหรือเปล่าวะ <laughs> ก็จะเดินไปจากกิฟเฟนเลยเนาะ พอดี ตัว park ที่สร้างไว้มัน save warp ที่นู่นไม่ได้ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกับของรางวัลก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะมี แค่อย่างเดียว คือการ ปลดล็อกการ option ของอาวุธนะ ก็จะมีให้เลือก option ATK 3% กับ MATK 3% นะครับผม ก็ สามารถเลือกได้ ใครเป็นสายเวท ใครเป็นสายกายภาพนะครับผม จากตัวอย่างที่ขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็ ส่วนธนูผมเลือกเป็น ATK 3% นะครับผม ก็ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม 3% ถ้าคำนวณดีๆเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวพาไปทำ quest กันเลย จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะ ก็มารับ quest กันก่อนเลยนะครับผม ก็เข้าไปที่เดิมนะ Eden Office นะครับผม ก็รับ quest กับพี่ ดาบโตดาบใหญ่อะไรก็ว่าไปนะครับผม ก็เลือกข้อแรกไปนะครับผม I want to training นะครับ ฉันต้องการฝึกฝนนะ ไปจากนั้นเขาก็จะให้ไปที่ Glast Heim นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเดินกันไปเลย ก็สำหรับใคร รู้ทางไปหรือ เขาเรียกอะไรอ่ะ มี warp ไป ซื้อ warp ไปก็ได้เนาะ ก็ข้ามในส่วนการเดินนี้ไปเลยก็ได้นะครับผม เดินไม่ยากครับ มีวิงก็แป๊บเดียว แต่เข้าไปลึกๆหน่อยมอนก็จะชุมนะฮะ ก็ระวังกันด้วย นะครับ 2 แมปหลังนี่ก็จะ มอนจะโจมตี auto นะครับผม มีแมนติส มีมังกรนะครับ เมื่อก่อนแบบนี้เป็นอะไรนะ เห็ดม่วงนะ ใช่ไหม โคบอลปะ จำไม่ได้ละ <laughs> หลังจากออกซ้ายมือมาทางกิฟเฟนนะครับ แล้วก็เดินขวามาก็ข้ามสะพานมา แล้วก็จะมาเจอแบบนี้นะครับผม เข้า warp แล้ว เดินขึ้นไปครับ อีกหนึ่ง map เข้า warp บนไปเลยฮะ จากนั้นก็จะมาถึงแมปมังกรนะ เก่าก็จะมีมังกร เขียวนะ ตอนนี้เป็นมีแมนติส แล้วก็มีงูดำนะครับ มังกรบินก็จะอยู่แมปที่แล้วแหละ เปลี่ยนไปหมดนะ <laughs> จำไม่ค่อยได้แล้ว ครับ จากนั้นก็มาทาง ซ้ายมือนะครับ อยู่มุมบนซ้ายนะครับผม ก็จะถึงแล้วครับ Glast Heim เป็นไงครับ มาไม่ยากเลย ถ้าพกวิ่งมาด้วย <laughs> เดินแป๊บเดียวถึงครับ ยิ่งสะดวกถ้าซื้อวาร์ปมาเนาะ โอ๊ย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 โดนละ โดนละ นี่ก่อน นี่ก่อนนะครับ อ๋อ เรียบร้อยนะครับผม <laughs> ตายกันไป <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาใหม่กันนะครับผม โอเค มาใหม่แล้ว <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมวิ่งดีกว่าเนาะ เพราะว่า น่าจะลำบากอยู่ เพราะว่า AG ยังไม่เยอะนะ ไม่ ไอตัวนี้แม่นด้วย โอเค ก็มาถึง ตรงกลางนะครับ วาร์ปล่างนะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ โบสถ์หรือเปล่า นะครับ ตรงนี้ครับผม ดูจากแผนที่เนาะ จากนั้นรับ quest จากบาทหลวงคนนี้หรือพี่ชายคนนี้ครับ เขาก็จะให้ไปล่าไอตัว วาด ไว้ หรืออ่านว่ายังไง ไอตัวปากใหญ่ๆลอยได้อะ ครับ ก็ไปล่ากันเลยนะ เนี่ยฮะ ไอตัวเนี้ยฮะ <laughs> ก็จะมีอยู่ 2 ตัวเนาะ 3 ตัวนะแมปนี้จะมี Evil Dude แล้วก็ไอปากใหญ่นี่ แล้วก็จะมีมิมิกมากวนใจนะ ครับ ก็ยิงไปครับ เขาให้ล่า 20 ตัวนะครับผม แต่ตอนต้นก็ลืมบอกไป ในส่วนตัวคิดว่า มอนสเตอร์ ก็เยอะพอสมควรนะ ถ้าไม่แย่งกันล่านะ <laughs> ถ้าคนไม่เยอะ ก็จะพอดีทำ quest เสร็จไวครับ แน่นอนครับ เพราะว่าเลือดก็ไม่เยอะด้วย เบิ้ล 2-3 ทีก็น่าจะตายแล้ว หลอนเสียงหัวเราะเขาเหลือเกิน จากนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับไปส่ง quest กับ หลวงพี่คนเดิมนะครับ หน้าทางเข้าเลย นะครับ mimic ก็ <laughs> รบกวน ระวังนะครับผมโดนทีก็ ยาวเลยนะฮะ จากนั้นก็ส่ง quest เลยครับผม จะให้ EXP อีกอย่างละ 20,000 นะครับผม แล้วก็ให้ล่า Evil Dude อีก 10 ตัวนะครับ ไปพร้อมแล้วลุยเลย นี่ฮะ ล่าไม่ยากนะครับ ผมว่าเลือดมันน้อยกว่าไอตัวเมื่อกี้อีกอะตัวปากใหญ่อะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม แป๊บเดียวตัวนี้ <laughs> เพราะว่าเลือดน้อยนะ เบิ้ล2ทีก็ตายแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวกลับไปส่ง quest กันที่หน้าดันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเก็บของก่อน <laughs> ค่าลูกธนูนะลูกธนูแพง ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ติดมุม <laughs> โดนไป1ดอก ครับ จากนั้นก็ออกมาส่ง quest นะครับผม ก็คุยได้เลย เขาก็จะให้กลับไปรายงานพี่ดาบใหญ่นะครับผม แล้วก็จะได้ EXP อีกอย่างละ 20,000 เหมือนเดิมนะครับผม หลังจาก quest จากนั้นก็กลับเมืองกันเลย สำหรับผมก็ จะกดโทเค็นเอาเนาะ เพราะว่าสะดวกการกลับมาออฟฟิศเลยมาส่ง quest โอเค จากนั้นคุยกับพี่ ดาบใหญ่ดาบโต เป็นการอันจบ quest ของ EP นี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู การ option กันนะครับผม ว่าจะเป็นยังไง ก็จากนั้นก็ไปที่เดิมครับผม เข้าประตูรับไปเลย รับหรือไม่รับไม่รู้ ก็ห้องขวามือเหมือนเดิมนะครับผม ก็จากนั้นมาคุยกับ คนนี้นะครับผม ตาเวลพอนเอ็กเพิร์ด BK นะครับ ขอเรียกพี่ BK เฉยๆแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวใส่อาวุธนะครับผม จากนั้นก็เลือกเลยนะฮะ เขาก็ จะให้เลือก เราก็เลือก ธนูขั้นที่3นะครับผม ตามอาวุธของเรา ให้เลือกนะครับ ระหว่างโจมเวทกับโจมกายภาพนะครับผม ก็เลือก ตามสะดวกครับ ใครเล่นสายไหนเนาะ ผมเลือก ATK แล้วกัน นะ เสร็จแล้วครับ รอแป๊บเดียวไม่นานเลย นี่ครับ จากนั้นก็จะได้ ธนู ออปชั่นมาแล้วนะครับผม ATK 3% นะครับ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับผม ก็พอดีผมติดของ quest มาด้วย ก็เดี๋ยวทำ quest ออปชั่น ผ้าคลุมต่อเลยแล้วกันเนาะ ก็ยังใช้เป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับผม iron ORE 20 อัน แล้วก็ iron ธรรมดา 10 อันนะ เดี๋ยวเรามา เสริมออปชั่นของผ้าคลุมกัน มาลุ้นกันนะฮะว่าจะได้อะไร <laughs> โอ้โห สเต็งนะครับ <laughs> เอาไว้แบกของแล้วก็ กันเวทนะฮะผม โอเคครับผม จบไปแล้วเนาะกับการออปชั่นของอาวุธใน EP นี้นะครับผม ก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าก็ไปติดตามกันได้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจกด Subscribe กันด้วยนะครับผม หรือใครมีคำถาม เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม สวัสดีครับ